แต่ผมมีแล้วไงไม่ได้โหลด นารูโตะที่มีไอ้ลูกมันด้วย ภาคไหนก็ไม่รู้
โคตรแพงเลยอ่ะ
เป็นแต่ DLC นี่ แยกนะไม่ให้ต้องซื้อ เป็นไอ้อาร์มเล่นทั้งวันเล่นทุกวัน
ไกลจังวะ
อะไรนะ
Let's go
เออ มันจะมีสปอนมั้งวะ ต้องลองพิมพ์หาดู
แล้วสปอนนะตก กูเอาแน่
ขนาดแบดบอยยังมีเลย
ๆแล้วสปอนต้องเป็นคลาสสิกสปอนนะ
อ๋อก็สปอนการ์ตูนเหรอในการ์ตูน
เออขอคลาสสิกสปอน
เดี๋ยวต้องลองพิมพ์หาดูดิ
เครื่องร่อนไม่ก็เป็นผ้าคลุมอ่ะ
เออ
ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ สยายมาแบบในหนังอ่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับขนาด Wonder Woman ยังถือขวานเลย
ก็จริง
เอี้ย
กลัวตรงนี้แหละ
กลัวมันจะเป็นแบบ เป็นยังไงพูดไม่ถูกเงินเกมนี้เอาอะไรแน่นอนไม่ได้
กลัวไม่ได้ขายของไง
มันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองพิมพ์ดู เราก็ลืมนึกไปเลยตัวมันเยอะจัดไงแม่ง ไอตัวที่เราไม่คิดถึงแม่งก็เสือกมาอย่าง Walking Dead เนี่ยไอเหี้ยมีเชย Bad Boy ก็มี ที่มันจะมี Die Hard
เดี๋ยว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 
เฮ้ยของผมอยู่
คุณมายุ่งอะไร
โอ้ผมอยู่นู่นจำผิด
เอออะไรอะไร โอ้โห
อุตส่าห์ชวนคุยแล้วเนี่ยอุตส่าห์ชวนคุยแล้วเนี่ยโอ้
เอากันละเอากันละ เอ
เอเคอะไรมอง
โห
อ
ตั้งนานแล้วมองตั้งนานแล้วหลายตาแล้วบ้วนเปี้ยนอยู่ใต้ต้นไม้กูเนี่ย
<laughs> อ๋อ
นี
<laughs>
่
แหมนั่นได้ทีก็เอาใหญ่นะแหม
โอ้โห
ผสมโรงเลย
จริงๆเชียว
คนมันก็จำผิดพลาดกันได้โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห ไอ้สัตว์กีตาร์แล้ว
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า สีเขียวก็เอา เฮ้ยยังใช้กันชนยังใช้กันชนอยู่เนี่ย
เอาละได้สไนละ ใช่ใช่ใช่
เอายังไม่เสร็จเหรอยังไม่ได้ทำ
ไม่เสร็จว่ะ เหมือนเอาเจ้าล้อมั้งคราวเนี้ย
อ๋อเมื่อกี้หาล้อไม่ได้เด็ใส่กันชน
เอ อ
โอ้โห
อะไรเหรอ
อย่างนี้ ต้องเก็บปืนข้างนอก
เดี๋ยวก่อนบาร์ตี้มันอยู่ไหน
เติมเลือดกัน อยู่ในเมือง
เมืองอ่ะ
อยู่ในเมือง เอาลูกซองนี่เอาไม่เอานะ
เอาเลย ได้ละ โอเคเราจะเดินทางยังไงดีกว่า
รอไปเอาสลิงก่อน
ว้าไปข้างหลัง
เหมือนเดิม
จริงๆสลิงแม่งสไลด์ไปก็ได้นะ
นี่ผมวาร์ปแล้ว นะมันอยู่ในเมืองอะนะ เฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้วอยู่นี่
เฮ้ยตรงสลิงตรงสลิง
โอ้
โอ้ย
อ้าวเบลตี้พอดี
แตกสลาย
เอ้า มันหลงมาอยู่เนี่ย
เฮ้ย
โปรดระวังโปรดระวัง
ตัวอยู่ไหนตัว
ระวังตัวระวังตัว
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไหนไหน
ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ
อ้าว
เหลือแต่เหลือตัว
นี่
ตายป่ะ
เรียบร้อย
อ้าวเหี้ยเอ้ยสปาระเบิดเส้นใส่หน่อย
ต่อ เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ
โอ้ย อยู่ตรงบ้านคนรวยนะ
เฮ้ยตัวนี้เท่อะ ทันไหมอ่ะ
ใช่ป่ะ อยู่บ้านคนรวยอ่ะ มันอยู่ขอบวงพอดีอ่ะน่าจะทันอยู่แล้วเออ
อีก2 นาที50
มันบีบขอบพอดีอ่ะ
ฟังดูไม่ดีเลย
ขอบ
บีบขอบดากอะไรเงี้ย
เห็นไหมพี่เริ่มแล้วนะ
เริ่มอะไรอะ
มาแล้ว บีบขอบดาก
โอ้พี่เขาคิดอยู่ในใจคนนั้นน่ะ
อย่างนี้นะพี่คิดแต่เรื่องสูง
มาแล้วเฮ้ยผมว่ามันมาทำ ผมว่า มาทำ quest ได้ที่แน่เลย ไอ้ quest ดิ้งด่องนะ <laughs> เชื่อไหมล่ะ
อยู่ไหนกันอะ
ผมว่าเนี่ยผมอยู่หน้าบ้านยังไงยิงมาแล้วอยู่ตรงหน้าประตู มันมาทำ quest ดิ้งด่องกัน
ดิงดิงดังนะดดิง ไปรอด้วยรอด้วย
นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮารี่ล่วงแล้วฮารี่
ล่วงล่วง
มาทำ quest ดิ้งดองกันจริงๆอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ดิงดิงดัง
เนี่ยพี่ เอก็ทำไปเลยดิมาไหนก็มาแล้ว
กดเลยกดเลย
เออ
ผมทำไปแล้วเมื่อเช้า
เจอพามช็อตกันกูไปลูกรักใหม่กู โอเค มันไม่มีอะไรทำแล้วไอ้สัตว์ตรงนี้ไม่มีปาร์ตี้ใช่ไหม
ไม่มี
ว้าเซ็ง
มันจะมีก็มีอยู่ในหมู่บ้านอ่ะในเมืองตรงนั้นอ่ะ เนี่ยข้างหน้าเมืองข้างหน้า มีบาวตี้อยู่ มี NPC จ้างด้วย ไปวะล่ะมันอยู่ในวงอยู่ไปได้มั้ง
ได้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 
พี่เอเสร็จยัง
มา
ไปที่เมืองแล้วนะ mark ม่วงอ่ะ mark ม่วง
เฮ้ยกาทองกาทอง
ยิง
ยิงเลย
เห็นเปล่า
โอ้โหเล่นกูสะดุดเลยกาทอง มันแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะแต่น่าจะอยู่ตรงหัวเมืองนี่แหละไอ้ป้ายอ่ะก็เคยมากดทีไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยตรงปั๊มอ่ะ นะตรงปั๊มนู้นน่ะ ปั๊มนู้นน่ะมันจะมีอยู่ แต่จำไม่ได้อยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้แหละ
แล้ว quest ไปไอติมจบยัง
มีรถมามีรถมา
ผมเอง
โอ้โห
เสียงเหมือนใครขับเรือยิงอยู่นะ เดี๋ยวผมไปจ้าง NPC ก่อน
เอา quest แป๊บนึง
เออ NPC อยู่แถวตะตองนั่นแหละ เดี๋ยวผมไปเอง เสียงไอ้รถเฟอร์รารี่นี่ตะตองขับใช่ไหม
Yes sir.
NPC อยู่ไหนจ้า NPC จ๋า โอเคได้พวกแล้ว
มันมี quest ให้ขับด้วยความเร็วเท่านี้เท่านี้ ครบโอเค
อะไรวะเนี่ยไม่มีของให้เก็บเลยเว้ย
มีคนเก็บไปหมดแล้ว
ยังบ้านยังไม่ได้สำรวจเลย ของไม่มีเก็บเลยเว้ย
โอ้ยอยู่คนละที่กันเลยเนี่ยอยู่รวมกันก่อนไหม
เอาไอสัตว์น้ำมันหมด
หาบาวตี้ไม่เจอว่ะไม่อยู่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกดเองเดี๋ยวกดเอง
หาไม่เจอ โอ้ยอยู่ตรงไหนวะจำไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เตรียมหารถกันไว้เลยเนี่ย แม่ง ไม่อยู่ตรงที่เรามา
โอ้ยอยู่ ไม่กดทิ้งดองอะดิ
เออกลับไปปะล่ะ
เอาไงอะ
เนี่ยเติมน้ำมันอยู่เนี่ยจะขับรถกลับไป เรามี MEC ด้วยกลัวอะไร พี่เออยู่ไหนนะเอาแค่นี้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหมือนว่าบีกับขับตามออติมัสอะ
ไป พวกเรา Transformer มี MEC ตัวหนึ่งกลัวอะไรอ่ะ นี่เจอแล้ว
ไหน
ล่วงตัวแล้วล่วงตัวแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยอยู่ภูเขานู่น หาไม่เจอว่ะ
ยอมมอบตัวซะไอสัตว์
ตายหาแล้ว
เรียบร้อย
ยังมีตัวบนภูเขาภูเขาตรงนู้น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 
เอ้ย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 
เฮีย กง
เห็นไหมเห็นยัง
เห็นละเห็นละ
มาแล้ว
ชาร์จเลยชาร์จเลย
เข้าไปเหลือในป่าหญ้าเลย
ไม่เห็นนะไม่ใช่นะ นู่นนู่นข้างหลังน้องนู่น
ไอ้เหี้ยปลาไม่โดนว่ะ
อยู่ไหนวะ
นี่จะอยู่แล้วเห็นแล้ว
เอาเจอละเจอละ
เรียบร้อยไอ้สัตว์
ลวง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  ไอ้สัตว์ตาเนี่ยตาเราละ
ตาเราหนีแล้วอันเนี้ย
ตาเราหนีแล้ว
มีสลิง อยู่3 อันเอง
พูดกับคนไม่มีนี่มันคือการ เหยียดกันเลยนะ
หมดแล้วเนี่ยสลิงหมด3 <laughs> อันโหได้3ทีอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามีคน
เดี๋ยวพี่ใจเย็น สลิงหมดแล้วหมดไม่ได้
ใจเย็นพี่ชาย ดูเลือดด้วย
หลบเพิ่มเลือดก่อน ต้องไปอ่ะ เร็วจะตายแล้ว โอเคเอาดีเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน
แล้วตรงนี้มีหญ้าสูงใช่ไหม
มันจะมีอยู่แถว
อุ้ยเหี้ยกับตา
สำนักพิมพ์อ่ะแถวนี้ไม่น่ามีหรอก
เนี่ยแถวนี้น่าจะมี
ไหนพี่เอบอกมีคนวะ
มันไปแล้ว
อ๋อ
วิ่งหนีวงเลย
เก็บหิ่งห้อยกัน
วิ่งนำหน้าที่อยู่
เผื่อมีประโยชน์ ถังเบียร์
S E S E
SE โอเค
S E S E
โอ้ย ยิงกันอยู่บานเลยนะ
เดี๋ยวนะ โอ้โหตัดไฟแล้ว
อ้าวบ้องไฟพญานาค โอ้ยขึ้นแดงบาวาบาเต็มเลย นู่นยิงกันภูเขาเลย
มีใครมีปืนพลุไหม
ไม่มีเลย
อ๋อ NPC ไอสัตว์แสลนไอสัตว์เดี๋ยวเขาก็รู้
เกาะไม่เต็มอ่ะใครอ่ะแฟมิลี่อ่ะ
มีเลือดไหมมียาพ่นไหม
ไม่มีเลย มีแต่เกาะถังใหญ่
นี่ไปเอาเลือดไอเอาเกาะให้เต็มไป
ถังใหญ่
ไอสัตว์เตี้ยตะคัดไอเหี้ยเอ้ย
ขาด มีแต่ไม่คิวถังใหญ่ ลองไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวมีของให้เก็บป่ะ หน้าบ้านหลังนั้นอ่ะ
เมื่อกี้มันยิงกันปังปังปังมีตายบ้างวะน่ะ เออของเขิงเนี่ย
ไอ้นั่นไงมีปฐมพยาบาลอยู่
ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคน ล่วง
มาให้หน่อย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายไปแล้ว
เนี่ยมีปฐมพยาบาลกล่องใหญ่น่ะ
มีคน
อ๋อกระโดดอยู่ในหญ้ากระโดดอยู่ในหญ้า เอาแล้วกูเก็บมาเพื่อการนี้
เมาไล่ที่ซะ
ไม่แล้ววะ
ไหนวะ สวย เฮ้ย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 
เฮ้ยอยู่ในหญ้าอยู่ในหญ้า
อุ้ย ล่วงล่วงล่วง
เดี๋ยว เรียบร้อย
เออ
เดี๋ยว ชุบเสร็จอย่าเพิ่งค้านอย่าเพิ่งค้าน
ชุบ โดนชุบโดน อย่าขยับอย่าขยับ
ชุบเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ
เออ
ไป
โอ้ยแค่
โอ้ยผมไม่มีอะไรเนี่ยมีแต่ปืนสองกระบอกเนี่ย
ไม่มีเลย
ตายห่าแล้ว
ไอสัตว์ไม่ถึงวะเนี่ย
ไปหาดาบหน้าไปหาดาบหน้าโอ้ยไม่ถึงมีคนยิงไล่หลังมาอีก
ไอผมไม่ถึงว่า
โอ้ เรียบร้อยเยอะ
โอ
โอ้โหที่สาม้
ยโวย
รอบนี้เลือดไม่มี
รอบนี้ตี้อัตคัดชิบหาย
ได้ที่สามว่ะ ต้อง save ตีอัตคัด